อ่าหมอบอกหมอแม่ที่ก็หรอก
เดินได้แค่สอนอยู่
ผม
แค่สอน
ในนามที่เป็นโอนโอนน้องของพระราชวังนี่นี่
ต้องที่อยู่แล้ว
ได้ทำนายได้ทักเมื่อแต่ว่าว่าพระเจดีย์
เขาพูดครับ
พระพระยอดปราสาทของเมือง
เขาเลย
เป็น แม่งมาดูเนี่ยไปเลย
เปียกมาไงเปียก
สี่คนจำได้เลยตอนนั้นห้าคนไอวิทย์คนหนึ่งกันไอวิทย์ผมไอแม็ก ไอโกยแล้วก็ไอโอมไอโยเนี่ยออกไปหน้ามือครับรับโจดอกไม้จากโอ
ฮึไอโอมไหน
ไอโอมได้เวน
เอาไปการนั้น
อ๋อ
ได้เวนได้เวนเรียนวิทย์ที่กูวิทย์
เอา
วิทย์ผมนะ ซึ่งออกออกมารับโจดอกไม้โอ้ยภูมิใจ
มีคนตามมึงเอง
เป็นผู้ที่ว่าองค์นึงติดไปเลย
ห้องหนึ่งเขาไม่ติดที่ไอ้เรารุ่น
เรียนกูนี่ ติดมอศิลป์นี่
โอ้ยเราเนี่ย
คิดดีเลย เรียนมอศิลป์นี่คิดดีเลยเรียนกูไม่เลย ไม่มีเหี้ยเลย
โอ้กวน
เย็นแน่
ในชุดแรกที่ติดเหมือนกันที่ติดติด
ดีนะที่ครั้งแรกที่ที่รับรับช่อดอกไม้กูติดศิลปากร
อ่า
กูได้ชื่อว่าอยู่ในศิลปากรแล้วเออแต่กูไม่มีตังค์ไปเรียนเนี่ย
เดินมาห้าหมื่น
เฮ้ยแต่แต่กูได้โควต้านะเว้ยเกรดกูติดหนึ่งหนึ่งในเจ็ดของโรงเรียนทั้งหมดที่มีสิทธิ์เรียนต่อนะ
ว่าศิลปากรอะไรไม่ใช่เข้ายากเลย
เพราะมันเพราะว่า
ไม่ยาก
ถ้ามีตังค์จริงจริง
ให้มีตังค์เลย
ไอ้บินยังไปได้เลยเว้ยเทอมละห้าหมื่น
ที่ต่างกันนะ
ใช่ แต่คือเก่งในระดับหนึ่งแล้วนะ
เมาจ่าย แต่ไอ้บินนั้น
ก็ต้องเก่งในระดับหนึ่ง
ไอ้บินที่เป็นไปได้พื้นฐานมันดีหรอก
กูก็ได้มาจากนั้นเหมือนกัน ไปถ่ายกูก็เหมือนไปถ่ายบิน
ผมว่าเด็กโมเรา
โป๊ะเป๊ะเลย
เด็กเด็กตีอื่นกัน เด็กโมเรา คุณเจ๊กเลยดีนะเห็นว่าคุณหมอเด็กว่าดีกัน
สำหรับมึงล็อกนะกูว่า
ไม่ไม่อย่าบอกว่าเออกัน
ไม่เครื่องเป่าไม่ดีเลย
มันก็มีบอก
เออ เครื่องเครื่อง
ยอด
เขียนเขียนเกรดลงยังรู้สึก
ที่มี ให้เธอได้ยินเสียงของ
ประจันเย เออ เออเพื่อ
ว่า
เพื่อว่า
คิดถึงเธอ
วงวงผ้ามัน นั่นคือแหละเพลงเนี่ยเพลงมันจะแต่งผู้หญิงสวยน่ารักอะไรอยู่อยู่แบบนั้นแล้วนะ
เป็น
เนี่ยเพลงนั่นคือแหละเก็บสวยสวยเป็น แล้วไอ้นั่นไง
ฉัน ที่
แล้วก็ไอ้ วงนี้ผมว่าต้องไม่ต้องเล่นงานขึ้นหมดเป็นผู้เล่นงานขึ้นอะไรนะนี่สภาพเลยล่ะ ภาษาดีเดี๋ยววงนี้มันจบ
เฮ้ยไม่ก๊อปไม่ก๊อปแต่แรกก่อนนะ
ครับ อะไรอ่ะ
อันนี้
ใช่ไหม ต้องทำไปแล้วเลย
เอ๊ะทำเลย
นั่นเลยทำไปได้ทำไปแล้วใช่ไหม คือการรีดักรีดักก็คือทำอันนี้ลงมาได้นี่คือส่งกินเลยอยู่ในอันเดียว
โอ้
ใหญ่ที่สุด คือท่อน A นี่ period ใหญ่สุด
เอาเลยย่อลงมา
phase เล็กลงมา
ในเพจมีห้าตัว
แล้วก็ แล้วก็ใน phase นั้นจะต้องมี motif เข้าใจไหม
เลยดูดูได้
นี่สรุปได้นอนกันหรือยังครับ
ยัง
ยังครับ
ติ๊กไปนอนข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มี
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ดิ
Why you tell me
ดิลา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 
ไม่ได้เอาไปโชว์น้อง หมาอีเปรต
นกเยอะเลย
ไอไอตอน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 ข้ามเลยไปซื้อชาเลย
ชาลิตัน
ชาลิตันนะ
สี่ กูโป๊กอยู่แล้ว
ชาลิตันอีไออี
โอ้ย
เป็นพยานนะเป็นพยานมีหลักฐาน
ว่าว่าขอโทษ
ไม่รู้โอ้ตรงซื้อเบียร์สามขวดมาเส้นของมันแรง
นี่ตายแป๊บเดียวนี่ดำหมดเลยเขียวหมดเลยนะ
ลายแบบนั้น
อันนี้ยังยัง
อันนี้ขยันมาก
อันนี้ยังยังหาเฟสยังหา motif ยังหาอะไรไม่ได้ที
ดูแต่ขยันตัวเป็นขนเลยนะ
ต้องเว้นก่อนนี่
ดูดิ
โอ้ยจะเปิด
เดี๋ยวจะนอน
โอ้ย โอ้ย
พ่นดูดนม แข่งกันเด็กขัดใจ